วัยรุ่นวันนี้เดี๋ยวน้าหนวดมีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวพาไปเจอใครคนหนึ่งนะหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่นะหลายๆคนอาจจะเป็นแฟนคลับเขาอยู่นะครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์น้าหนวดถึงที่เลยนะครับยังไม่บอกว่าคือใครไปชมกัน ไปเจอเขากัน มาแล้วมาแล้ววัยรุ่นโอ้โห
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงแล้วเราก็เจอกันนะตัวจริงนะ
จริง
นี่เลยนี่เลย
แท้
นี่จานถือนี่ด้วยนี่ของจริงอยู่นี่นี่
ของแท้ของแท้
ของแท้นะ
ปลาช่อนกลัวนะตัวนี้
นี่ ตัวนี้เขา
ไปหมายไหนหมายนั้นแตกแน่นอนรับรองแตกแน่นอนไม่ต้องห่วง
แตกอีกแล้วโอ้โหเป็นไง
ของแท้
นี่ วันนี้มาเซอร์ไพรส์น้าหนวดถึงบ้านเลยนะเว้ยแต่ว่าจริงๆบังลีฟก็อยู่แถวนี้เนาะ
อยู่แถวนี้ครับอยู่หน้าราม
ไม่
32
ได้อยู่ไกลกันแต่ว่าบ้านบังลีฟอยู่ที่ไหนนะครับ
ใช่ คลอง14ลำลูกกา
คลอง14ลำลูกกานะครับ
เจอทักแวะได้นะครับเส้นลำลูกกาผมเก็บไปหมดแล้วปลาช่อน
เจอ เฮ้ย
ยากหน่อย
<laughs> มีหมายไว้รับแขกด้วยนะ
ถ้าไปนะหมายลับมีหมายลับมีครับหมายแอบมีเยอะแยะ
นี่หมายแอบบัง
สนใจมาหาผมได้เลยนะครับวันอาทิตย์ส่วนมากจะว่างวันอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
นี่ทักมา เอาวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์เจอกันนะใครสน
ครับ ทางเส้นลำลูกกาเจอผมทักได้มีของแจกครับไม่ต้องห่วง
นี่แน่ เฮ้ยมี <laughs> ไปไม่ตกปลาเอาของแจกอย่างเดียวได้ไหม
ของยังมีเต็มรถ ของแจกอย่างเดียวได้ไม่มีปัญหา
อ๋อนะ
แจกหมด
เด็กน้อยเด็กน้อยนะใครเด็กๆนี่ใครเจอบังลีฟนี่โอ้โหอาจารย์ใจดีอยู่แล้วนะ
ครับผม ใจดีฮะจนแจกจนไม่มีที่จะตกแล้ว เพลงไม่มีเหยื่อจะใช้แล้ว
<laughs> วันนี้ไหนๆมาแล้วอาจารย์ ขอดูในรถหน่อยดิ
ได้
อุปกรณ์มีอะไรบ้างอ่ะโอ้โหเห็นว่าเดี๋ยวต้องมี FC ถามแน่นอนโอ้จานพกอะไรมาบ้าง
เห็นหน่อยครับ
เดี๋ยวลืมกุญแจรถมอไซค์ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถบังลีฟกันนะครับ
รถมันจะ
พกอะไรมาบ้าง
ลกหน่อย
นี่ชีวิตคนทำงานนะครับ
รถจะลกหน่อยนะแต่ว่าใช้นะไม่
ชีวิตคนทำงานจะเหนื่อยๆหน่อยไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะครับโอ้แต่พกเบ็ด <laughs> อ่ะดูอุปกรณ์คู่ใจบังลีฟดีกว่า
อุปกรณ์คู่ใจนะ อุปกรณ์คู่ใจเลยครับใช้มา5 ปีแล้วนะครับ สกอร์เปียน DC นะครับใช้มา5ปีแล้ว
เฮ้ยตัวนี้มัน2017
อันนี้ ใช่ครับผม
นะโอ้โหยังดีอยู่เลยใช่ไหมครับบัง
ซื้อมาแต่งใหม่นะครับ
ซื้อมาแต่ง
นี่ซื้อมาแต่งใหม่อันเก่ายังอยู่ในรถ
คันอะไรบอกด้วย
กันครับคัน นี่เลยครับ โอเซตมาร์คทูนะครับวัดแม่นและแน่นมาก
เฮ้ย นี่มันสาวกนันนิกนี่
ของนานิกครับใช้ดีใช้ดีตรงนี้ใช้ดี
เรามีอาจารย์คนเดียวกันอีกแล้ว
ครับ
<laughs> มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ก็มีเหยื่อนะครับเหยื่อไว้สำหรับแจก FC
โอ้โห
ดู
เฮ้ยไม่ใช่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย
เราดูหน่อย
นี่ไหนๆมาแล้วขอเปิดกุหน่อยเถอะโถ่เอ้ย
เปิดกูหน่อย มีทุกค่ายเรารักทุกค่าย
นี่ เป็นไงเป็นไง
ตัว limited นะครับเก็บไม่กล้าใช้กลัวหายโอ้โห
เฮ้ยโอ้ ขอบคุณมากๆเลย
สมเดยครับสมเดย
บอกก่อนนะไม่ได้มีขายนะรอติดตามเดือนกุมภาพันธ์นี้นะมีแจกนะครับ
มีทุกค่ายครับมีทุกค่ายตัว
โอ้โห
limited ก็มีฮะ
นี่เฮ้ยของนันนิกมีด้วยเหรอ
ของนั้นนี้ตัว limited
เฮ้ยเขามีกี่ตัวนะ1,000
แล้วก็มีของ
ตัวเหรอนะ
มีแค่1,000 ตัวครับ
1,000 ตัวอยู่ที่บัง 1 ตัว
ผม อยู่ที่บางหนึ่งตัวนะครับ
นี่ดีนะวันนี้ไม่ได้ใส่กางเกงนันนิกมาด้วยเนี่ย
อันนี้ ของน้องบอสนะครับนี่
นี่น้องบอส
สแกนอย่างดีนะครับ
ไม่เลยสีเทาเฮ้ย
อันนี้มาโมบายสปินใหม่ใช่มา
ใช่แล้วก็น้องบอสเพิ่งเอาโมนนี้มาปรับปรุงด้วยที่น้าหนวดดูนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เอามาทำใหม่แล้วก็เอาออกขายอีกแล้ว
อันนี้ก็ของโอนซีครับ ตัวนี้ของโอนซีก็คือ ผมจะเป็นสาวกของโอนซีเลยตัวนี้
เฮ้ย โอ้แต่ตัวนี้นะติดเลทนิดนึงติดเลทนิดนึง
อ๋อคอลเลกชันนะแน่ติดเลทแต่ว่า
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานะมันคืออุปกรณ์ตกปลา
มันเป็น นั่น ความตกปลาครับ
นะครับอุปกรณ์ตกปลาติดเลทนิดนึงไม่มีปัญหา โหนี่ดูกุของเขานะครับ
มีทุกตัวเด็ดทุกตัวครับเด็ดทุกหมายบอกได้เลย
คือ อาจารย์บังลีฟนี่ไม่พกปืนนะแต่พกเหยื่อ
ไม่พกแต่เหยื่อ อันนี้ของ รุ่นเก่าเลยนะรุ่นแรกเลยนะ
ใครอะ
ของอันนี้ครับอันนี้ทวิน้
โอ
รุ่นแรก
อ๋อทวินรุ่นแรกนี่ใครมีบ้างนะลองมาโชว์กันหน่อยโห
ทวินรุ่นแรก ทวินรุ่นแรกนะหายากนะ
เฮ้ยมันเหมือนมันก็โอเคนะบังเนาะ
ยังนี่นะผมงัดปลาไม่รู้เท่าไหร่นะตัวนี้นะแต่
โอ้โห นุ่ม
ยังทนอยู่นะ
ตัวนี้นุ่มมากเลยเนาะ
นุ่มอันนี้ของตัวแรกของอันนี้
ชุดแรกเขาแบบดีมากเลยนุ่มมากเลยอ่ะเออ
ดีตัวนี้ใช้ได้เลยแบบว่า
ใช่จับความรู้สึกแบบรู้สึกดีเลยอ่ะ
โอเคอ่ะมันวัดปลาติดง่ายตัวเนี้ย
ใช่ไหม
แต่นี่อันนี้ก็64เอียวก็ยังนี่ครับ
เอาเว้ยนี่64เอียวยังอยู่นะยังอยู่ในกุเหมือนกัน
64เอียวยังอยู่นะครับนี่ปลายสายก็ยังเป็นสไปเดอร์แมนผมอยู่
นะครับ ไปโอ้ไป โอ้ ไปสายติดสไปเดอร์แมนไว้ด้วยนี่
ปลายสายต้องติดเนี่ยสไปเดอร์แมนอันนี้
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์
มา โมบายสปินใหม่ครับ
นี่นะ
นี่ตัวนี้
ใค
แนะนำน้องน้าหนวดแล้วครับเหลืองเปี้ย
รที่ มีปัญหาเรื่องของเขาเรียกว่าการ modify ใบสปรินหรือว่าการเคาะเนี่ยนะครับลองไลน์หรือว่าทักแชทมาปรึกษาบังลีฟได้นะครับ
นี่ มันมีหลายแบบผมทำไว้หลายแบบครับ
มีคำตอบแน่นอนอ่ะ
ทำไว้หลายแบบ
ผมเห็นแล้วโหโมแบบ
มีไว้หลายแบบ
สุดยอดเลยอ่ะนะครับแล้วก็
เนี่ยผมก็ดัดไว้อันนี้ก็เป็นดัดคู่
นี
มีใบหอย่กับอันนี้ดัดลึกหน่อยตัวนี้ก็จะตีค่อนข้างแรงหน่อยสะบัดแรงหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย
นานๆตัวนี้นานแล้วตัวนี้เป็น
4 เซนนี่ตัวเนี้ย
limited ตัว
4 เซนหรือ 3.5 เซนเนี่ย
3.5
อ๋อโหผมก็
ตัว 5สีตัว5สี
ทำจนผมลืมหมดแล้วเนี่ย
5สีแรกถังมาตัวนี้
อ๋อไอโปรเจกต์ MJ
ตัวนี้โปรเจกต์ MJ
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
5สีแรกถัง นี่5สีแรกถัง
โอ้สุดยอด ปกติที่พกอะสองบล็อกนี้ใช่ไหม
แต่ที่ขาดไม่ได้นี่ ต้องนี่ ครับที่ขาดไม่ได้ก็นี่เลยต้องมีทุกคน
ก็ดี
ไก่ชน
ไก่ซนโอ้โห
นี่ ไก่ชน
สีแดงด้วย
แต่ผมไม่เคยได้ปลาเลยนะเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้
เอาเหรอ ก็ดีไม่ค่อยนี่ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยถนัด
เพราะว่าหมายนะหมายด้วยมันไม่ค่อยโล่งๆเอ้ยตัวนี้เคยใช้ไหมบาง
ส่วนมากก็ผมชอบ ตัวนี้เคยใช้แล้วแต่มันตีลังกา
อ๋อ
ค่อนข้างมันเป็นเงี้ยมันตีลังกาใช่อันนี้มันตีลังกา
ก็ด้วย ขาด้วยอะไรมันด้วยนะ อันนี้มันเหยื่อไทยใช่ไหมครับ
เหยื่อน่าจะเป็นเหยื่อจีนนะผมสั่งจากจีนมาตัวแค่35
เหยื่อจีนใช่ไหม
บาทเองแต่ว่าค่าส่งมันแพงหน่อย50 บาท
โอ้โห
ตัว80แพงค่าส่ง
อ้าววัยรุ่นอันนี้ก็เป็นกล่องเหยื่อของอาจารย์บังลีฟนะใคร
นี่นะ คร่าวๆมันก็มีเงี้ยครับมีแต่ว่าเรามันชอบเน้นแบบสายโหดเราแบบหน้าตาแบบโหด
นี่ประมาณนี้ นะ นี่ไงที่เขาโชว์ไงใน Facebook เขาไงที่เขาบอกเขามีสายโหดไง
เรา สายโหดเนี่ยมีทุกตัว
โอ้โห
คนรัว
อะไรนะไอ้พลรัวของอะไรนะฟอสซิลกบยางฟอสซิล
มีหมด ฟอสซิลอันนี้ก็สิงห์นองนานี่สิงห์นองนาครับ
ใครไม่เคยเห็นนี่ตัวนี้
ใบสปินนี่ตัวเขาทีเด็ดเขาอยู่ที่ใบสปินนะถ้าใครยังไม่เคยใช้นะครับ
สิงห์ขนองนา โอ้เฮ้ย แจ๋วเนาะ
ใบสปินสุดยอดดีน้ำดีมาก
เฮ้ย เขาดัดเฉพาะทางด้วยอ่ะ
ใช้ปั๊มนะครับใช้ปั๊มอันนี้ใช้ปั๊มขึ้น
ปั๊มขึ้นมาล่ะคือตัวเนี้ยหมุนด้วย
แล้ว
แล้วฟองด้วย
ดีดน้ำดีมากตัวนี้
โอ้โห นี่เทคนิคพวกนี้นะ
ต
มาขอความรู้ได้
ัวนี้ยอมรับเลยตอนนี้สุดยอดของบอยเทพ
จานมีนี่ไหมของ USA ป่ะ
คือนี้ผมม
ช่อน USA
ี ช่อนยูเอ
นี่นะโอ๊ตโอ้โหนะโอ๊ตไม่ต้องน้อยใจนะนี่
ช่อนมีผมมี
บังลีฟก็พกช่อนยาง USA เหมือนกันนะตัวนี้นะ
อันนี้ของ สายบันเทิง
ไอ้สายบันเทิงโอ้ตัวนี้เฮ้ยผมเพิ่งเคยจับของจริงอ่ะสวยอ่ะ
สายบันเทิง สายบันเทิงยางนิ่มนะครับยางนิ่ม
โอ้ยางนิ่มแล้วเขาชุบเงาสวยเนาะ
ยาง สวยสายบันเทิงผมมีอยู่2
โอ
ตัวนะผม้ใช้อยู่ 2ตัว
โหสายบันเทิงสวยนะครับสายบันเทิงเนี่ยน้าหนวดเพิ่งเคยเห็นของจริงก็คราวนี้แหละเนี่ยสายบันเทิงเเป็ดสายบันเทิงโอ้โหยางดี
มันดียางดี อันนี้ซุปเปอร์อึ่งที่ลง
ชุบเงาสวยมาก
TikTok ได้รีวิวเยอะมากมี
แล้วตัวนี้ชุบซุปอึ่งเหมือนเนาะเหมือนจริงมากเลยอ่ะ
ซุปเปอร์อึ่งเหมือนมากเหมือนมากอันนี้แต่ผมมาโมใบสปรินใหม่
เหมือนจริงมากเลยอ่ะ
ของเดิมมาแค่นี้นะ
มีตัวไหนที่บางซื้อมาแล้วไม่โมไบสปินที่ผมเห็นตัวแรกเลยก็เมื่อกี้
แต่บาง นี่ อันนี้
ไอเนี้ย
ไม่ได้โมครับอันนี้ไม่ได้โมนี่มาเดิมๆแล้วก็ของไอ้กิ้งก่านี่ก็ของเดิมๆตีน้ำดีอยู่แล้วตัวนี้ดีตีน้ำดีตีนี้
ใช่ไหม ตัวนี้ดีนะตัวนี้ดี ของนั้นนี่ถือเขาว่าดีเลยตัวนี้
ตัวนี้ดีแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบบมีขาตัวนี้ก็ใช้พยายามที่ปลาเคี้ยวๆมากๆก็อันนี้ก็เดิมๆแต่เนี่ยแต่ของน้าเนี่ย
นะครับ โห
จำค่ายไม่ได้นะแต่ว่าผมเคยสั่งแกมา2
ครับ
รอบแล้วแหละ ค่อนข้างดีมาก
โหบางผมว่านะแต่ละค่ายเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยค่ายเนี้ย เนื้อนุ่มเนื้อมันแปลกๆเนาะ
เนื้อนุ่มครับ
ผมว่าเขามี
แล้วที่เขาออกมาตัวใหม่คือไอตัวไรเดอร์
เทคนิคดีมากเลยอะ
ผมเดี๋ยวก่อนผมว่าตัวไรเดอร์แกเพิ่งผลิตออกมาใหม่ ยางค่อนข้างดีของค่ายนี้เลยเนี่ยตัว
ของค่ายนี้เหรอครับ
เรียกนะสไปเดอร์
เดี๋ยวนะให้มันใช่ตัวเดี๋ยวนะของ
อะไรงาปลาช่อน
บอยเทพป่ะที่
ไม่ใช่บอยเทพ
แล้วของตัวไหนที่บางบอกว่ามันมียางของบอยเทพอยู่อะที่บอกล่าสุดเอาไปตีแล้วมัน
ของค่ายยัง
ได้ทั้งสองอย่างหรืออะไร action อะไรสองแบบอะ
นี่อยู่นี่
มันเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้จอร์ด
แต่ว่า action มันคือได้ทั้งสองแบบใช่ไหมครับ
ใช่ของแบบไอ้จอร์ดตอนนี้ก็ใช้ก็เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วไอ้จอร์ด
เนี่ยแหละ ที่ว่าตีน้ำดีแล้วมัน
ครับมีหัวใส่ดิกๆด้วยเนี่ยนี่จอร์ด
อ๋อ นี่เลย เดี๋ยวผมจะน้าหนวดจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นการสปีชีส์ระหว่างกบไม้ กับกบยางใช่ไหมบาง
ใช่
เห็นไหมครับปากมันเว้ามันใส่หน้าด้วยฮะ
จอร์ด สายหน้าตูตีน้ำ
มันเป็นกบสายหน้าชนิดหนึ่งแต่มันสปีชีส์ของเหยื่อยางนะครับจากค่ายบอยเทพเลยนะครับไม่รู้นะหลอนลองหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นคนลองนะครับตัวนี้แต่ว่า
ตัวนี้แจ๋ว
ตัวนี้เพิ่งได้เห็นของจริงนะโอ้โห สุดยอด
นี่ชื่อมันสาม
ไหน
จอร์ด ของพี่แปรของนี่ของ
สไตรเกอร์นะสไตรเกอร์3
นั้น
นิ้วตัวนี้นะครับ
ของใหม่ยังเหลืออีกอันนึงนะแต่ว่ามันเก่าแล้ว
ของนันนี่เหรอ
มันของอันนี้
โอ้โหเก็บไว้
เก็บไว้มัน
อันนี้
อันนี้มันใช้ได้
จริงอ่ะผมอยากมีโปรเจกต์นะใครมีเหยื่อหมานผมอยากซ่อมให้มากเลยคือนันนี้เขาไม่เปิดซ่อมเนี่ยผมจะซ่อมตูดให้อะไรเงี้ยนะครับโอ้โหน่าลองมากเลยนะบางคนมีเหยื่อที่รักเนาะ
หมานมาก
นี่นะดูบางรีบนะเย็บแล้วเย็บอีกนะ
เย็บนะของมันโอ้โหมันหมานนะของมันหมาน
ไม่ <laughs> นะของมันหมานจนแบบเนี่ยเรายังต้องเก็บไว้คิดว่าทุกคนก็คงมีเหยื่อหมานอ่ะ
หายากกว่า limited นี่อีกนะหายากกว่า limited นี่อีกนะ
ใช่ถูกต้อง limited ทำแล้วก็ทำแต่ว่าตัวเนี้ยในเมื่อมันยังใช้ได้อ่ะโอ้โห
หายากกว่านะ อันนี้โมนอันนี้
ความรู้สึกนี่ความรู้สึกในการจับดีมากเลยนะ
body
มันนุ่มนะมันนุ่มนะ
มันขาด ก็เลยเอามาใส่ชุดของปลามันแดด โอ้ตีน้ำสุดยอด
ยอด
เป็นอะไรที่ผมบอกว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากชุดเนี้ย
ชุดนี้ใช่ไหม
ใบสปินชุดนี้นะ ที่ผ่านมาใบสปินชุดนี้สุดยอดมาก
โพดำกับ
ใช่ กับตัวปั๊ม
เดี๋ยวนะ
อันนี้ตัวปั๊มเลยนะตัวปั๊ม
โพดำกับตัวปั๊ม โอเค
ของนันนิด
เนี่ยจำไว้นะวัยรุ่นนะเผื่อใครเอาไปปรับปรุงนะ
เลยนะตัวนี้สุดยอดบอกเลยตีน้ำนี่เสียงเพราะมากแล้วน้ำดีดีด้วย
ในทั้งหมดเนี่ย ตัวไหนที่ขอแล้วให้ไม่ได้
เป็นส่วนมากก็คือ
เอาที่แบบว่าในใจเราเลยนะ
ที่จะไม่ให้ก็มีที่ใช้ประจำก็จะมีนี่ แล้วก็ นี่
ฟอสซิล
ฟอสซิลแล้วก
ฟอสซิลของนพลก็ให้ไม่ได้ด้วย
็ แล้วก็ของน้าหนวด ตัวหนึ่งที่ผมให้ไม่ได้ก็คือสองตัว
6 4
โอซีเดียวกับตัวนู้น
2 ตัว6 4 เอลกับสไปเดอร์แมนนะครับ
แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่จะไม่ให้ที่
ตัวนี้ตัวเก็บนะครับตัวเก็บ
ใช่แล้วที่เหลือมันมีอยู่หลายค่ายก็แบ่งได้แบ่งถ้าอยากได้ก็คือจะให้
นะ
แต่มันมีอยู่
ก็ไม่ใช่ว่าใจร้ายจนเกินไปแหมคนเราก็ต้องมีของรักบ้างเนาะ
ตัวนี้ของรับนี่ของรับ
มีของรักบ้างนะครับนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงแล้วก็บังครับนี่ผมเห็น2อันเนี้ยเอาไปไหน
ครับ อันนี้ยังรอเจ้าของอยู่
เอาแล้วครับคลิปนี้เอาเดี๋ยว <laughs> 2ใบนี้นะครับจะบอกให้รู้สึกจะ20
รอเจ้าของอยู่ช่วงนี้
ลิตรเนาะบังเนาะ
20 เดือน
2ใบนี้นะครับถังสีขาวนะครับแล้วก็เคฟล่าแดงแดงดำด้วยมันมี2ตัวนะมีเคฟล่าแดงดำนี่
อันนี้เป็นกันดั้ม
อธิบายก่อนกันดั้ม
กันดั้ม
แดงดำนะครับสลับด้วยเห็นไหมแล้วก็มีน็อตสีที่
ที่ในตัวกลมๆเลย
สลับเขาเรียกสลับกันมันเหมือนเป็นกลุ่มสีของกันดั้มนี่ตัวนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับ
ใช่ กันดั้ม
number 1123นะครับ limited edition นี่ตัวนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะ
ยัง
ยังไม่มีเจ้าของรู้สึกจะเกิดมาพร้อมกันป่ะ
อันนี้เกิดพร้อมกันเลยวันเดียวกัน
<laughs> เกิดพร้อมกันวันเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นถัง limited edition ที่บังลีฟก็สร้างสรรค์ออกมานะ
แต่ใบนี้คือใบเดียวใบที่เป็นต้นแบบ
ไหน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 
นี่ใบต้นแบบเลย
อะไรอีก
ใบต้นแบบใบที่เริ่มทำใบแรก
อ้าวขายเหรอ
ไม่ขายใบ นี้ ไม่ขายใบนี้ใบต้นแบบ
อ่ะเดี๋ยว มันเป็นถังใบต้นแบบที่บังลีฟเขาสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็
ที่ตอนแรกที่ออกมาเป็น
เนี่ย เป็นหมายถึงตัวแรกที่ทำถังเลยเหรอ
ใบต้นแบบ ทำเลยทำเป็นตัวที่เริ่มทำเป็นถังซิ่งตัวแรกเลย
โอ้โหเฮ้ย อ่ะ โอเคถือว่าได้เห็นกันนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นความรู้ว่าบังลีฟที่สร้างสรรค์ผลงานทั้งหมดเนี่ยนะครับไอ้ถังใบแรกมันคือใบไหนมันคือใบนี้นี่เองนะครับนี่นะครับ
ใบแรกเลย น้ำอาจจะสนิมขึ้นนิดหน่อย
สนิมขึ้นเพราะอะไร
แต่นานแล้วใบนี้นานแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังเลือกวัสดุโอ้โหยังไม่เฉียบขนาดนี้ใช่ไหมนี่สนิมขึ้นนิดหน่อยนะครับ
ยัง ดูสภาพภายในก็ยังโอเคดูแต่ว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วใบนี้โอ้ไปรู้อยู่มา
เน่เน่เน่ โอ้ไอตัวนี้แหละที่ ถ้าโยนลงนานี่ปลาวิ่งใส่เลย
ตัวนี้เลยเปิดถังไว้ไม่ได้โดดใส่รถเลย
เฮ้ย <laughs> โดดใส่รถเลยอาจารย์
เปิดถังใส่รถไม่ได้อัน้นี้
โอ นะนี่นะครับก็เป็น
นี่ใบต้นแบบใบต้นแบบ
ถังรุ่นแรกใบต้นแบบที่
โฮม 1,000
มันเขาเรียกว่ามันเป็นตัวต่อยอด
ตัวต่อยอด
ที่ไปตัวอื่นๆนั่นเองนะครับตัวพ่อมันนี่ตัวพ่อมันนะครับตัวนี้โอ้
นี่ใบต้นแบบ แล้วก็
ขอบคุณมากครับอาจารย์
เจอของจริง
วันนี้โอกาสดีที่ได้เจออาจารย์นี้ผมเตรียมของมาให้นี่ อีก2ตัว
สองตัว
โอ้ผมสร้าง
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับผมตัวนี้สวยตัวนี้
ครับ ผมสร้างตัวโหดให้1ตัวแล้วก็ตัวนี้ผม
นี่สวยนี่
เป็นจินตนาการพิเศษที่ผมอยากทำให้เลยนะครับ
สวยสวย
เพราะว่าผมได้รับสิ่งนี้มาจากบังนะครับก็อยากให้ตัวนี้กลับไปเป็นที่จดจำของบังเหมือนกันว่า
ยางโอ้นี่เลยสวยสวยสวย
ตัวนี้เคยอยู่ที่ผม ตัวนี้นะครับบางผมปรับปรุงเรื่องของบ่านิดหน่อยนะครับแล้วก็ ตัวยางเนี่ยนะครับผมใช้วิธีการเคาะอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับมัน
ตัวนี้โอเคเลย
จะบางกว่าชุดเดิมนะครับชุดเดิมผมกลัวว่ามันจะแข็งไปนะครับแล้วก็ผมปรับปรุงให้มันเนื้อมันนุ่มกว่าเดิมนะครับ
โอเคเลยนี่
ปรับปรุงวิธีการแล้วเดี๋ยวนะครับวิธีการพวกนี้เดี๋ยวน้าหนวดพยายามถ่ายทอดออกไปเป็นคลิปให้ FC ได้ติดตามกันนะครับว่ามีวิธีการผลิตแบบไหนนะครับ
หวานหวานเจี๊ยบเนี่ยหวาน
ปรับปรุงยังไงบ้าง นะครับอ้าววันนี้ขอบคุณอาจารย์บังลีฟมากเลยครับที่มาเยี่ยมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ขอบคุณครับผม ครับเดี๋ยวกลับเลย
นะครับอย่าลืมนะครับ
เดี๋ยวมีงานต้องทำอยู่
ลำลูกกาคลอง 14 แวะเวียนไปได้นะ
เจอทักได้นะเจอได้นะเจอทักได้
เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวน้าหนวดจะหาโอกาสเข้าไปหาบังลีฟแล้วก็ไปนั่
หมายรับแขกมีหมายรับแขกมี
งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ทัศนคติในการตกปลาในการทำถังหรือว่า
หมายรับแขก
ที่มาที่ไปอื่นๆนะครับเพื่อให้รู้จักอาจารย์บังลีฟมากกว่าเดิมนะเอาวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์
โอเคขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับอาจารย์ที่มาเยี่ยมชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานแล้วก็
พบใหม่ครับเจอทักนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ
ฝาก ผลงานของบังลีฟด้วยใครนี่ยังไม่มีเจ้าของนะ
อย่างนะ
มาได้ ตัวนี้มีเจ้าของ
หาเจ้าของอยู่หาเจ้าของอยู่
มาจัดการได้นะครับ
จอดีๆระวังหาย
เอ้ย ผมไม่ค่อยกล้าออกไปนะ
สวยครับตัวนี้สวย เป็นของจริงจะสวยมากตัวนี้
อ่ะ ฝากผลงานบังลีฟด้วยแล้วกันนะครับติดตามบังลีฟได้จากช่องทางหลากหลายนะครับ
ครับ
YouTube Facebook นะครับเพจมีป่ะบังเพจยังไม่มีเนาะ
ครับ ยังครับ
เพจยังไม่มีนะครับ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ TikTok โอ้สนุกสนานมากนะครับบังลีฟทำไว้มากมาย
ครับผม ตอนนี้โทรศัพท์มีปัญหานิดหน่อยเลยยังไม่ได้ลง
เนาะ โทษ
TikTok
อ้าวแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบังสวัสดีครับบัง
โอเค ครับผมครับ
ครับ